ฉันเองไม่ต่างจากเธอ ฉันว่าฉันอาจจะเจ็บกว่าเธอ ตะไคร้ที่ปลูกไว้ เจอน้ำท่วม นี่เป็นถั่วพู กำลังออกฝักเต็มเลย เนี่ย ฝักเล็กฝักน้อยเต็มไปหมดเลย ได้กินแล้วนะ เดี๋ยวเวลาจะเข้าหนาวเนี่ยจะอร่อย อากาศหนาวถั่วพูจะอร่อย ฝักนี่ใหญ่ไหม เอาเก็บไปฝักนี้ อืม วันนี้จะมาเก็บใบกะเพรา วันนี้จะมาเก็บใบกะเพราไป ผัดกะเพรา แหนมใส่หน่อไม้ อันนี้เป็นกะเพราแดง กะเพราแดง อันนี้เป็นกะเพรา กะเพราใบใหญ่เนาะ ซื้อของญี่ปุ่น นี่เป็นหัวไชเท้า ตะไคร้ เก็บถั่วพู ยิ่งแหวกยิ่งเจอ วันนี้เมนู ยำถั่วพูจ้า ได้เยอะเลย